ตอนนี้ก็อยู่ช่องโคสองสี่กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันพ่อวันที่ห้านะครับ เดือนสิบเอ็ดวันนี้โอ๊ต
เดือนสิบสอง
เออเดือนสองเอ้ยลืม คือเราก็จะมาเซอร์ไพรส์พ่อกันนะคะ ก็คือหนูทำการ์ดไปแล้ว เดี๋ยวโอ๊ตจะหลอกว่าอาบ้าดูนี่สิอาบ้าอาบ้าคงบอกว่าไม่เห็นมีใครมีแต่ชื่อโอ๊ตแต่ว่าโอ๊ตจะเปิดมาอีกทีนึงจะเจออย่างนี้นะครับ ขอเดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์กันเลยดีกว่าไปป้าป้าเร็ว
ไม่ไม่อะ
ดูนี่หน่อยนี่
ไม่รอด
นี่คืออะไร
ไหนมองไม่เห็น
นี่คืออะไร
อืม
ไม่ใช่ ด้านนี้ นี่คืออะไร
อืม อืมไหนอ่านไม่ออก
ชื่อเขาโอใช่ไหม
เด็กชายสถานพัฒน์
เคยเขียนกรีดแล้ว
อ๋อ
เอาไว้ลองเปิดไปอีกหน้าหนึ่งสิ
โอ้โหใครทำเนี่ยหัวใจเหรอ
แล้วดูเขียน
ใครเห็นกีดเลิฟอะไรอ่ะ
อาจจะเห็นไม่ค่อยชัด
มามองไม่เห็นตามมองเห็นที่เห็นอะไร
เขียนว่าอะไรพ่อโอ๊ต
บ้าพี่ออก
Father
Father พ่อเหรอรักพ่อต้องหอมหอมเยอะอยากพาไปเลี้ยงชาบูไหมชชาบูชิ
บ๊ายบาย
เออ
Happy Father Day บ๊ายบา
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ บ๊ายบายกดกดกระดิ่งให้ด้วยนะ
ยจบคลิปเท่านี้นะคะ
บ๊ายบาย